สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาคุยกันข้างนอกบ้านบ้างอะนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาว่าด้วยละครลิงกันดีกว่าเนาะ ขนาดกุเรื่อง ลิงสองตัวเนี่ยที่ทำเป็นจะวางมวยกันน่ะนะคะ ก็ยังฉุดม็อบไม่อยู่เลยค่ะ หลายท่านคงนึกออกนะ ลิงสองตัวที่ทำท่าจะวางมวยกันน่ะ ยังฉุดม็อบไม่อยู่เลยค่ะ เพราะอะไรเนอะเหรอคะ เพราะคนเขารู้ทันค่ะ ก็คือมันไม่เนียนไงคะ เอ่อลิงสองตัวเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สองตัวนะ ตอนหลังก็มีลิงตัวเมียเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ตัวเมียตัวนี้เนี่ยออกโรงออกโรงมาทีไรเนี่ย ก็ดูจะ ก็ดูตอนหลังเนี่ย คนจะไม่ให้ความสนใจละไอ้ลิงตัวเมียตัวเนี้ย ที่ออกโรงมาตอนหลังเนี่ยก็คือมาเข้าข้างลิงมาเฟีย ลิงมาเฟีย กับลิงเอ่อนักเลง พระรามเจ็ดโอเคนะ ใช้ตัวย่อนะคะ คือเอ่อ อย่างที่บอกอะ่ะ ยิ่งเห็นหน้าลิงตัวเมียคนเขาก็ยิ่งขำอะนะ เพราะลิงตัวนี้มัน ไม่มีราคาในสายตาประชาชนนานแล้วค่ะ จะว่าไปคณะละครลิงเขาก็เล่นตามบทนะนะ เล่นเสร็จก็ได้กล้วยกันไปเป็นรางวัล อ่ากระแสการชูสามนิ้วนี่นะคะ ก็ ลามไปถึงเด็กอนุบาลแล้วค่ะ ก็คง คือก็อย่างที่รู้กันนะก็คงพ่อผู้ใหญ่อะแหละ ผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยนะที่รักประชาธิปไตยเนี่ย ก็ เอ่อให้ลูกให้หลานทำอะนะ ก็เหมือนดิฉันเองนะก็ยังให้แม่เลย ให้คุณยายนุ่มอายุแปดสิบสาม แปดสิบสี่นี่ชูสามนิ้วเลย ก็ไม่แปลกหรอก คือ อย่างที่บอกอะอย่างเด็กอนุบาลคนเนี้ยก็คงจะเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละ ผู้ใหญ่ที่รักในประชาธิปไตยอะให้ลูกหลานทำอะนะคะ ดิฉันดูแล้วว่าเออน่ารักดี แต่นายกประยุทธ์คงไม่คิดไม่เห็นเหมือนที่ดิฉันคิดหรอกค่ะ ถ้าเห็นว่าน้องอนุบาลคนที่ชูสามนิ้วเนี่ยน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยก็คงไม่ปล่อยให้มีเจ้าหน้าที่รัฐ ไปข่มขู่คุกคามเด็กถึงที่บ้านพักหรอกจริงไหม ไอ้เรื่องข่มขู่คุกคามประชาชนเนี่ยมีเป็นข่าวให้เห็นแทบจะทุกวันแหละค่ะ พอโดนมากๆเข้าไอ้จากกลัวนะ จากที่โดนคุกคามข่มขู่บ่อยๆเข้าเนี่ยจากกลัวก็กลายเป็นโกรธนะ จนเกิดแฮชแท็กตามหาลูกประยุทธ์ หลายท่านคงเห็นแล้วนะแฮชแท็กเนี่ยตามหาลูกประยุทธ์ ลูกสาวฝาแฝดของพ่อตู่เนี่ยพ่อตู่นี่อยู่ไหนเป็นคำถามประจำวันไปเลยค่ะ กับแฮชแท็กนี้นายกนายกก็ของขึ้นสิคะ พูดน้ำเสียงแบบมีอารมณ์ว่าเออ จะว่าไปเนี่ยแกก็พูดมีอารมณ์มาตลอดนะก็คงไม่แปลกอะไรอ่ะ อ่าลุงบอกว่าขออย่า ขออย่าลงรูปลูกสาวฝาแฝดของผมเลยผมห่วงความปลอดภัยของเขาขอให้เห็นใจผมบ้างเถอะ คุณลุงนายกพูดมาอย่างเงี้ย วอวอนวิงวอนขอให้เห็นใจอย่าอย่าเอ่อ อย่าลงรูปอย่าลงลงรูปของลูกสาวผมเลยขอให้เห็นใจผมเถอะ ก็เท่าที่ติดตามในข่าวนะคะท่านนายก ที่มีแฮชแท็กตามหาลูกนายกกันตามหาลูกประยุทธ์กันอะนะ ก็ทราบว่าประชาชนอยากรู้ว่าตอนนี้ลูกสาวฝาแฝดของท่านทำอะไรอยู่ที่ไหน รวยขึ้นกว่าเดิมมากไหม เอ่อคือเขาก็ตั้งคำถามประมาณว่าเอ๊ะถ้าตรวจสอบนายกไม่ได้เนี่ย ก็ขอตรวจสอบลูกเมียนายกก็แล้วกัน อันนี้คนเขาพูดกันมานะคะดิฉันไม่ได้พูดเองได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าตอนนี้ลูกสาวของท่านเนี่ยอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมตามข่าวนะดิฉันก็ติดตามข่าวนะ เอ่อเป็นถึงลูกสาวนายกสืบทอดอำนาจคสชเนาะคงไม่ลำบากเหมือนประชาชนชาวรากหญ้าในประเทศไทยหรอกจริงไหม ถึงตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าท่านนายกจะเข้าใจหัวอกของคนที่ถูกคุกคามข่มขู่หรือยัง ขนาดท่านยังห่วงลูกตัวเองเลยนะแล้วประชาชนเขาก็เป็นห่วงคนในครอบครัวเขาเหมือนกันน่ะถูกไหมปะโถลูกใครใครก็รักถูกไหม เออเดี๋ยวก็ถามย้ำไปถูกไหมถูกไหมบ่อยๆอ่ะ คือกับเรื่องข่มขู่คุกคามการจับ กับข้อหาที่ถูกมอบให้มากมายก่ายกองเนี่ยโดยมันก็มักเกิดขึ้นกับฝ่ายตรงกันข้ามรัฐเสมอๆนะ จนเราก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ้ยนี่มันสองมาตรฐานชัดๆเลยนะเนี่ย ท่านผบตรบอก ก็ไม่อยากถ้าไม่อยากให้โดนจับเนี่ยก็ไปชุมนุมที่ทุ่งกุลาร้องไห้สิ ท่านชี้ท่านบอกว่าให้ไปเออไปชุมนุมที่ทุ่งกุลาร้องไห้ เออท่านคะทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยในอดีตเนี่ยในอดีตที่หลายสิบปีนี่อาจจะแห้งแล้งอาจจะไม่ได้เจริญอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ท่านไปดูเลยนะคะ มันไม่เหมือนกับที่ท่านจินตนาการไว้บอกไล่ให้ผู้ชุมนุมไปชุมนุมที่ทุ่งกุลาร้องไห้คือตอนนี้ทุ่งกุลาร้องไห้นี่เจริญไปมากแล้วนะคะ อันนี้ก็บอกให้ท่านทราบนะ คือจะว่าไปที่ท่านแนะนำให้ไปชุมนุมที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะคะท่าน ผู้ชุมนุมก็ก็ลองก็น่าจะลองเอาไอเดียบิ๊กตำรวจเนี่ยไปพิจารณาดูนะคะจัดให้เบิ่มๆไปเลยเนอะ ไอดอลดิฉันนะคะเนี่ยสำหรับท่านผบตรท่านนี้เนี่ยถึงไม่อยากวิจารณ์ท่านมากค่ะเดี๋ยวท่านก็เกษียณแล้วหลังเกษียณเนี่ยหากว่างๆจากภารกิจท่านก็ไปเยี่ยมม็อบได้ทุกเวทีเลยนะคะ เออก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากพูดนะนะ มีใครเห็นโฆษณาที่ถูกปล่อยออกมาจากกรมประชาสัมพันธ์บ้างกันไหมคะ คิดว่าหลายคนก็คงจะได้เห็นผ่านตาไปบ้างอะนะ เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเด็กควบคุมเด็กแบ่งแยกพ่อแม่ลูกให้อยู่ห่างๆกันสร้างความหวาดกลัวให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ได้เห็นว่าหากปล่อยให้เด็กออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองก็เท่ากับว่าพ่อแม่นั้นน่ะไม่รักลูกส่วนลูกก็ไม่เคารพพ่อแม่ โฆษณาตัวนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาไม่นานอยู่ๆก็ถูกลบออกไปอะค่ะท่านไปหาดูได้นะคะเผื่อจะมีใครแคปไว้อะค่ะ คือ เออ เราเราก็ไม่นึกอะนะหรือเราจะนึกก็ไม่รู้นะ ก็อยู่ๆอ่ะอยู่ๆเสไก่อูเสไก่อูที่ตอนนี้ก็ไปเป็นข้าราชการใน บิ๊กเบิ้มในกรมประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ก็ออกมาปฏิเสธแบบหน้านิ่งๆอ่ะไม่อยากจะใช้คำว่าหน้ามึนๆนะ ดิฉันก็บอกว่าท่านหน้านิ่งก็แล้วกัน บอกกรมไม่ได้ปล่อยนะครับเจ้าหน้าที่ในกรมเขาปล่อยเขาทำกันเองและตอนนี้ก็ลบออกไปแล้วครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคุณคุณผู้ฟังคิดว่าเส ไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเหรอคะ หรือว่าเสรู้แต่เส เสเอ่อบายเบียง <laughs> บายเบียงใช้คำนี้ได้ไหม ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าเออเสไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆเพราะอะไร หรือเสรู้ทุกเรื่องแหละแต่ต้องปฏิเสธเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ